ธรรมนิยายชุดสัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม เรื่องความหลงในสงสาร บทที่3นามไหฮอง พระเถระเจ้าผู้ซึ่งหลวงพ่อในป่าเรียกว่าพระยาตากยิ้มน้อยๆก่อนตอบคำถามของสมภารวัดป่ามะม่วง เรื่องนี้ไม่มีผู้ใดล่วงรู้มาก่อน นอกจากเรากับโยมมารดา แม้แต่โยมบิดาของท่านก็ไม่รู้หรือขอรับ ท่านพระครูเรียนถาม ถูกแล้ว ประวัติของเราคล้ายคลึงกับของสมเด็จพระพุทธาจารย์ ตรงที่โยมแม่ของเราตั้งครรภ์โดยที่โยมพ่อไม่ทราบ ชีวิตช่างเหมือนลิเกนะขอรับ สมัยที่เป็นเด็กกระผมชอบดูลิเก พอเป็นหนุ่มก็เขียนบทให้ลิเกเอาไปเล่น ผมเลือกเขียนเกี่ยวกับพระประวัติขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า สมัยที่ยังเป็นพระโพธิสัตว์ ผมเขียนเรื่องท้าวปาจิตกับนางอรพิม เขียนไว้หลายเล่มสมุด พวกคณะลิเกมาขอยืมไปเล่น แล้วก็เลยหายสาบสูญไป เรื่องท้าวปาจิตกับนางอรพิมซึ่งเป็นพระชาติหนึ่งใน500ชาติของพระโพธิสัตว์ ก็มีเรื่องราวเหมือนลิเกนะขอรับ เพราะความหลงในสงสารทีเดียวที่ทำให้ชีวิตมนุษย์มาเหมือนกับลิเก ท่านพระครูเล่าความหลัง แต่บัดนี้ลิเกของเรากับท่านได้ปิดฉากลงแล้ว เพราะตัดความหลงในสงสารเสียได้ พระเถระเจ้าสรุปแล้วจึงเล่าความเป็นมาของท่านว่า เราเป็นลูกกษัตริย์พระองค์หนึ่งสมัยอยุธยาตอนปลาย ท่านลองทายซิว่าโยมบิดาของเราคือใคร ท่านพระครูคิดอยู่ประเดี๋ยวหนึ่งจึงพูดว่าคงไม่ใช่สมเด็จพระเจ้าอุทุมพร และก็คงไม่ใช่สมเด็จพระที่นั่งสุริยาอมรินทร์หรืออีกพระนามหนึ่งคือสมเด็จพระเจ้าเอกทัต กษัตริย์พระองค์สุดท้ายแห่งกรุงศรีอยุธยา กระผมขอทายว่าน่าจะเป็นสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศใช่หรือไม่ขอรับ ถูกแล้ว โยมมารดาของเราเป็นสนมลับๆของโยมบิดาซึ่งเป็นกษัตริย์ลำดับที่31แห่งกรุงศรีอยุธยา ท่านทราบหรือไม่ว่าสมัยอยุธยามีกษัตริย์ปกครองกี่พระองค์33พระองค์ขอรับ แต่มี34รัชกาลเพราะสมเด็จพระราเมศวรทรงครองราชย์2ครั้ง ครั้งที่1 พ.ศ. 1912 ถึง 1913 ครั้งที่2 พ.ศ. 1931 ถึง 1938 กรุงศรีอยุธยาเป็นเมืองหลวงอยู่417ปี มีกษัตริย์ปกครอง33พระองค์ ที่ครองราชย์ได้เพียง7วันคือพระเจ้าทองลัน และที่ครองราชย์นานถึง40ปีคือสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถ ท่านพระครูตอบเกินคำถาม แล้วท่านทราบหรือไม่ว่าสมัยอยุธยามีกษัตริย์ปกครองทั้งหมดกี่ราชวงศ์ พระเถระเจ้าถามอีก ท่านพระครูเกรงว่าพระบัวเหียวจะง่วงที่ฟังอย่างเดียว จึงเปิดโอกาสให้ศิษย์พูดด้วยการถามว่า บัวเหียวเธอทราบไหมว่าสมัยอยุธยามีกษัตริย์ปกครองทั้งหมดกี่ราชวงศ์ พระบัวเหียวตอบทันทีว่าไม่ทราบครับเพราะผมไม่ได้เกิดในสมัยอยุธยาเหมือนหลวงพ่อและพระยาตาก ท่านเรียกพระเถระเจ้าเหมือนที่หลวงพ่อในป่าเรียก แล้วเธออยากทราบไหมอาจารย์ถามอีก ถ้าผมตอบว่าอยากหลวงพ่อก็จะตำหนิติเตียนว่าคนที่หมดความหลงในสงสารแล้วยังมีความอยากอีกหรือ ผมจึงขอตอบว่าไม่อยากทราบ แต่ถ้าหลวงพ่อจะบอกไว้เป็นการประดับความรู้ให้ผม ผมก็ยินดีให้ประดับครับ พระบัวเหียวตอบตามบุคลิกอันเป็นเอกลักษณ์ของท่าน เอาละตกลงว่าฉันจะประดับความรู้ให้เธอด้วยการตอบว่า สมัยอยุธยามีพระมหากษัตริย์ปกครองทั้งหมด33พระองค์ มี5ราชวงศ์ได้แก่ราชวงศ์อู่ทอง3พระองค์ ราชวงศ์สุพรรณภูมิ13พระองค์ ราชวงศ์สุโขทัย7พระองค์ ราชวงศ์ปราสาททอง4พระองค์และราชวงศ์บ้านภูหลวง6พระองค์ กระผมตอบอย่างนี้ถูกต้องไหมขอรับ ท่านถามพระเถระเจ้า ถูกต้อง ท่านความจำดีมากสมกับที่เคยเกิดในสมัยอยุธยาถึง2ครั้ง ท่านคงทราบใช่ไหมว่าท่านเป็นแม่ทัพใหญ่ในรัชกาลสมเด็จพระนเรศวรมหาราชแห่งราชวงศ์สุโขทัยครั้งหนึ่งและก่อนกรุงศรีอยุธยาจะเสียให้แก่พม่าในสมัยสมเด็จพระเจ้าเอกทัตแห่งราชวงศ์บ้านพลูหลวง ท่านก็ต่อสู้ป้องกันบ้านเมืองเต็มความสามารถ แต่ก็ต้องมาเสียชีวิตเพราะกลศึกของพม่า ตอนท่านเป็นแม่ทัพใหญ่เรายังหนุ่มและไม่ได้มีตำแหน่งสำคัญอะไรนัก ทั้งสมเด็จพระเจ้าอุทุมพรและสมเด็จพระเจ้าเอกทัตก็ไม่ทรงทราบว่าเราเป็นโอรสในสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศที่เกิดจากสนมลับชาวจีนชื่อไหฮอง ซึ่งประวัติศาสตร์บันทึกว่าเป็นชื่อบิดาของเรา ส่วนมารดาประวัติศาสตร์บันทึกว่าชื่อนางนกเอี้ยง ในความเป็นจริงไหฮองเป็นชื่อโยมมารดาของเรา ส่วนนางนกเอี้ยงไม่มีตัวตน การที่โยมมารดาของเราไม่ได้กราบทูลให้โยมบิดาทราบ ก็เพราะเกรงจะเป็นอันตรายแก่เรา ท่านก็ทราบดีมิใช่หรือว่า 417 ปีแห่งสมัยอยุธยาก็คือลิเกโรงใหญ่เราดีๆนี่เอง มีการฆ่าแกงเพื่อแย่งชิงราชสมบัติแก่งแย่งอิจฉาริษยากัน ท่านจำได้หรือไม่ว่ากษัตริย์กรุงศรีอยุธยา33พระองค์นั้นถูกปรงพระชนไปกี่พระองค์ พระเถระเจ้าถามอีก8พระองค์ขอรับ คราวนี้ท่านพระครูตอบไม่เกินคำถาม พระเถระเจ้าจึงถามอีกว่า มีพระองค์ใดบ้าง มีพระเจ้าทองลัน พระรัชดาธิราช พระแก้วฟ้า แห่งราชวงศ์สุพรรณภูมิ พระศรีสาวภาค สมเด็จพระเชษฐาธิราช พระอาทิตยวงศ์แห่งราชวงศ์สุโขทัย พระอาทิตยวงศ์ถูกถอดออกจากราชสมบัติก่อน แล้วถูกปรงพระชนภายหลัง และราชวงศ์ปราสาททองอีก2พระองค์ คือสมเด็จเจ้าฟ้าชัย และสมเด็จพระศรีสุธรรมราชา จริงอย่างที่ท่านพูดมานั่นแหละขอรับ ว่า 417 ปีแห่งสมัยอยุธยา ก็คือลิเกโรงใหญ่เราดีๆนี่เอง แต่ท่านขอรับ วัฏจักรชีวิตช่างวกวนเหลือจะกล่าว ท่านเชื่อไหมขอรับว่า โยมมารดาของกระผมสมัยที่กระผมเป็นแม่ทัพตอนปลายกรุงศรีอยุธยาได้มาเกิดที่อยุธยาอีก กระผมไปพบโดยบังเอิญเมื่อหลายปีมาแล้ว เหมือนเรื่องลิเกเลยขอรับ ท่านหมายถึงแม่เชิญศรี เรื่องของเราก็เหมือนลิเกนะ ยอมบิดาสวรรคตโดยที่มิทรงทราบว่าพระองค์มีบุตรกับหญิงจีนผู้เป็นสนมลับๆของพระองค์ โยมมารดาได้สร้างเรื่องขึ้นว่าเราเป็นลูกจีน บิดาชื่อนายไหฮอง มารดาชื่อนางนกเอี้ยง และเรื่องที่สร้างขึ้นนี้ก็ถูกบันทึกไว้ในประวัติศาสตร์ ที่โยมมารดาทำเช่นนี้ก็เพื่อความอยู่รอดปลอดภัยของเรา เราไม่คิดว่าเป็นความผิดแต่ประการใด และเราก็ไม่ตำหนินักประวัติศาสตร์ที่บันทึกเรื่องราวอันเป็นความเท็จ เพราะเขาบันทึกตามข้อมูล เพียงแต่ข้อมูลนั้นถูกบิดเบือนเพื่อความอยู่รอดของประเทศชาติ ซึ่งนักประวัติศาสตร์เองก็ไม่รู้ เราจึงพูดว่าไม่มีประวัติศาสตร์ของชาติไหนที่จะถูกต้องตรงกับความเป็นจริงทุกอย่าง เงียบกันไปครู่หนึ่ง สมภารวัดป่ามะม่วงก็ถามพระเถระว่า ท่านจะกรุณาเล่าเหตุการณ์ตอนที่ท่านกู้เอกราชให้กระผมฟังได้ไหมขอรับ กระผมอยากทราบว่าตรงกับประวัติศาสตร์มากน้อยเพียงใด กระผมก็อยากฟังขอรับ พระบัวเหียวพูดขึ้น เลยถูกท่านพระครูซึ่งถือโอกาสแก้เผ็ดว่า ก็ไหนเธอบอกว่าคนที่หมดความหลงในสงสารแล้วจะไม่มีความอยากไงล่ะ แล้วทำไมถึงบอกว่าอยากฟัง ผมก็อยากตามหลวงพ่อแหละครับ ในเมื่อหลวงพ่อยังอยากทราบ แล้วทำไมผมจะอยากฟังบ้างไม่ได้ ศิษย์ตอบชนิดที่อาจารย์ไม่รู้จะเถียงว่ากระไร พระเถระเจ้าจึงพูดขึ้นว่า ตกลงเราจะเล่าให้ฟัง ท่านไม่ต้องเถียงกันให้เสียเวลา ประวัติศาสตร์บันทึกเหตุการณ์ตอนเรากู้ชาติตรงกับความเป็นจริง เพียงแต่มีบางเรื่องที่ไม่ได้บันทึกไว้ อย่างเรื่องที่เราตีเมืองจันทบุรี ประวัติศาสตร์บันทึกแต่เพียงว่า เราสั่งให้ทหารทุบหม้อข้าวหม้อแกงทิ้ง ความจริงเราทำมากกว่านั้น คือหลังจากตีเมืองจันทบุรีได้แล้ว เราก็มาพิจารณาว่า สงครามกู้ชาติต่อจากนี้ไปจะต้องหนักหนาสาหัสและยืดยาว จึงให้สร้างพระยอดธงแบบศรีอยุธยาขึ้น แล้วนิมนต์พระเถระทั้งหลายมาสวดบทพาหุงมหากาบรรจุไว้ในองค์พระ เราเองก็เจริญรอยตามสมเด็จพระนเรศวรมหาราชด้วยการเจริญพาหุงมหากา หรือในปัจจุบันเป็นที่รู้จักในนามบทถวายพรพระ พาหุงมหากามีอานุภาพมาก เพราะว่าด้วยชัยชนะของพระพุทธองค์ที่ทรงชนะพญาวสวัตตีมาร อาลวกยักษ์ ช้างนาลาคีรี องคุลิมาน นางจินจมานวิกา สัจกะนิครน นันโทปนันทนาคราช และท้าวพกาพรหม เพราะอานุภาพแห่งการสวดพาหุงมหากา สมเด็จพระนเรศวรจึงทรงชนะสงครามทุกครั้ง ไม่เคยแพ้เลย เราเองก็ได้รับอานิสงส์แห่งการสวด คือเรากู้ชาติได้สำเร็จ พาหุงมหากาแต่งขึ้นในสมัยอยุธยาใช่ไหมขอรับ กระผมอยากทราบว่าท่านผู้ใดเป็นผู้รจนา หลวงพ่อในป่าพูดขึ้นว่า ปี 2529 เธอจะได้พบกับผู้รจนา อดใจรออีกปีเดียว ท่านยังมีชีวิตอยู่หรือครับหลวงพ่อ ท่านพระครูรู้สึกสงสัย หลวงพ่อในป่าจึงอธิบายว่า ถ้าความหมายของยังมีชีวิตตามความเข้าใจของปุถุชน เราก็ขอบอกว่าท่านไม่มีชีวิต คือท่านไม่ได้มีชีวิตเหมือนเธอ หรือเหมือนพระบัวเฮียว เอาเป็นว่าท่านเหมือนเรา เหมือนพระยาตาก ที่แม้ไม่มีชีวิตแต่ก็สามารถสื่อสารกับเธอได้ ท่านจะมาพบเธอในฝัน ไม่ได้มาแบบเราหรือพระยาตาก หรือแบบสมเด็จพระพุทธาจารย์ เรื่องอย่างนี้เป็นปัจจัตตัง คือรู้ได้เฉพาะตัว คนที่เขารู้ไม่ได้ เข้าใจไม่ได้ เพราะขาดทั้งสติและปัญญา ไม่เคยอบรมกาย ไม่ได้อบรมจิต เขาก็จะมองว่าเป็นเรื่องเหลวไหลไร้สาระ ในอนาคตกาลเมื่อโลกเจริญทางวัตถุ ผู้คนก็จะไปยึดถือเส้นลวดเล็กๆบางๆเป็นสรณะแทนพระรัตนตรัย โลกจะถึงยุคที่คฤหัสถ์ศึกษาธรรมะ ส่วนพระไปศึกษาคอมพิวเตอร์ ถ้าใครอยากรู้เรื่องคอมพิวเตอร์ต้องไปถามพระ อยากรู้ธรรมะให้ถามคฤหัสถ์ เป็นเรื่องน่าเศร้า แล้วก็จะมีนักบวชที่เรียกตัวเองว่าพระ หากความจริงเป็นได้แค่คนโกนหัวห่มผ้าเหลือง เพราะเขาไม่มีคุณสมบัติของพระแม้แต่ข้อเดียว แต่เขาอหังกาถือว่าเป็นผู้เก่งกาจในวิชาการทางโลก แต่ในทางธรรมซึ่งเป็นหน้าที่ที่เขาจะต้องรู้และจะต้องศึกษา เขากลับไม่รู้ เพราะไม่มีเวลาจะมานั่งเจริญสติ เอาเวลาไปนั่งเฝ้าจอคอมพิวเตอร์ แล้วก็สร้างเครือข่าย อวดรู้ เที่ยววิจารณ์พระเถระที่ท่านปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ เธอเองก็จะถูกวิจารณ์ด้วยเรื่องที่เธอพบกับผู้รจนาพาหุงมหากา แล้วนำบทสวดไปเผยแผ่ให้ประชาชนสวดเพื่อแก้ปัญหา เธอจะช่วยประชาชนได้ทั่วโลก ขณะเดียวกัน พวกที่นั่งเฝ้าจอคอมพิวเตอร์ก็จะพยายามหาทางจับผิด พวกเขาไม่รู้หรอกว่าได้พาตัวเองเข้าสู่อบาย พวกเขาจะบาปหนาเสียยิ่งกว่าพระเทวทัต ที่เรียกว่าบาปหนากว่าเพราะว่าพระเทวทัตท่านยังมีโอกาสได้ตรัสรู้เป็นพระปัจเจกพุทธเจ้า มีพระนามว่าอัตถิสระ ในคัมภีร์กล่าวไว้ว่า เมื่อพระเทวทัตใช้กรรมในนรกอเวจีเป็นเวลา5 กัปแล้ว ท่านก็จะได้ตรัสรู้เป็นพระปัจเจกพุทธเจ้า เราจึงพูดว่าพวกนั่งเฝ้าจอคอมพิวเตอร์แล้วเที่ยวเผยแผ่คำหยาบคายว่าร้ายพระเถระผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบนั้นบาปหนาเสียยิ่งกว่าพระเทวทัต และหมดโอกาสที่จะบรรลุธรรมหากเขาไม่กลับตัวกลับใจเสียใหม่ หลวงพ่อในป่าอธิบายค่อนข้างละเอียดเพราะท่านเห็นว่าอะไรจะเกิดขึ้นในอนาคต แล้วคนที่นำคอมพิวเตอร์ไปใช้ในทางดีมีไหมครับหลวงพ่อ ผู้ถามคือพระบัวเหียว มี เช่นพระเถระที่ท่านปฏิบัติดีปฏิบัติชอบท่านก็จะใช้คอมพิวเตอร์ให้เป็นประโยชน์ในด้านการเผยแผ่หลักธรรมคำสอนของพระพุทธองค์ แต่ถ้าจะวัดกันในด้านปริมาณคนที่ได้ประโยชน์จากสิ่งนี้มีน้อยกว่าคนที่ได้โทษ โดยเฉพาะเยาวชน พวกเขาจะเสียหายมาก เพราะจะไม่สนใจศึกษาเล่าเรียนแต่จะนั่งเฝ้าจอคอมพิวเตอร์ สื่อสารกันด้วยเรื่องไร้สาระ และถึงกับเสพสิ่งลามกอนาจารทางคอมพิวเตอร์ จะว่าไปแล้วคอมพิวเตอร์ในตัวมันเองไม่มีประโยชน์หรือโทษแต่อยู่ที่การนำไปใช้ คนมีสติปัญญาจะนำไปใช้ในทางที่เกิดประโยชน์ ทั้งประโยชน์แก่ตนเองและประโยชน์แก่มนุษยชาติ ส่วนคนไร้สติปัญญาก็จะนำไปใช้ในทางที่ก่อให้เกิดความเสียหายทั้งแก่ตนเองและแก่มนุษยชาติ เพราะฉะนั้นผู้ใช้โดยเฉพาะผู้ที่เป็นบรรพชิตจะต้องใช้ด้วยปัญญามิใช่ด้วยตัณหา ผมอยากฟังพระยาตากเล่าเรื่องการกู้ชาติครับ พระบัวเหียวเอ่ยขึ้นเบาๆหลังจากที่พระเถระทั้งสามอนุญาตให้ความเงียบเข้ามาแทนที่การสนทนา กระผมก็อยากฟังขอรับท่านพระครูสนับสนุน อยากฟังก็เล่าให้เขาฟังเขาเป็นสหธรรมิกของเธอ หลวงพ่อในป่าพูดกับพระเถระเจ้าโดยใช้ถ้อยคำแบบเดียวกับที่พูดกับท่านพระครูและพระบัวเหียว ครับหลวงพ่อ พระเถระเจ้าพูดกับอาจารย์โดยใช้ถ้อยคำแบบเดียวกับที่สหธรรมิกทั้งสองของท่านใช้ แล้วจึงเล่าวีรกรรมการกู้ชาติของท่านเมื่อครั้งกรุงแตกในปีพุทธศักราช 2310 ว่า หลังจากกรุงศรีอยุธยาเสียเอกราชให้แก่พม่าเมื่อปี 2310 บ้านเมืองระส่ำระสายมาก พม่าเผาผลาญถล่มทลายกรุงศรีอยุธยาเสียย่อยยับ วัดวาอารามถูกทำลายยับเยิน พระศรีสรรเพชรซึ่งเป็นพระพุทธรูปคู่บ้านคู่เมือง มีความสูงถึง8 วา หุ้มด้วยทองคำหนัก 20,000 บาท ก็ถูกพม่าใช้ไฟลนเผาลอกเอาทองคำขนกลับไปเมืองตน ผู้คนแบ่งแยกเป็นก๊กเป็นเหล่า มีก๊กที่สำคัญอยู่ถึง6ก๊กด้วยกัน ก๊กที่ร้ายกาจที่สุดก็คือก๊กเจ้าพระฝาง ซึ่งมีหัวหน้าเป็นพระภิกษุ ที่ว่าร้ายกาจเพราะทำให้เสียภาพลักษณ์ของพระศาสนา ผู้ครองกาสาวพัสโกนศีรษะเหมือนพระภิกษุแต่เสพสุราฆ่าคนและทำลามกอนาจารด้วยประการต่างๆเจ้าพระฝางในเครื่องแต่งกายของบรรพชิตคุมกองทัพสงฆ์ออกจี้ปล้นทรัพย์สินของราษฎร ทำให้บ้านเมืองที่ระส่ำระสายอยู่แล้วต้องสับสนอลหม่านหนักขึ้น เป็นการทำลายภาพลักษณ์ของพระพุทธศาสนาอย่างร้ายแรงที่สุด พระเถระเจ้าหยุดเล่าเพื่อกำหนดปรงธรรมสังเวช ท่านพระครูและพระบัวเหียวกำหนดปรงธรรมสังเวชเช่นเดียวกัน จากนั้นอดีตวีรบุรุษแห่งประเทศสยามจึงเล่าต่อ เมื่อเราปราบก๊กสำคัญ4ก๊กได้แล้ว จึงยกกองทัพไปตีก๊กเจ้าพระฝาง ซึ่งเวลานั้นไปตั้งมั่นอยู่ที่พิษณุโลกเนื่องจากไปตีได้เมืองพิษณุโลกไว้ กองทัพของเราตีเมืองพิษณุโลกได้ แต่เจ้าพระฝางหนีไป เป็นอันว่าก๊กทั้งห้าพ่ายแพ้แก่ก๊กพระยาตาก เมื่อได้ชัยชนะแล้ว เราก็คิดว่าจะฟื้นฟูปฏิสังขรณ์กรุงศรีอยุธยา แต่ก็มองไม่เห็นทางเลยว่าจะทำให้กรุงศรีอยุธยารุ่งโรจน์เหมือนแต่ก่อนได้ เราเริ่มวิตกกังวล คืนหนึ่งเราจึงแก้ปัญหาด้วยการสวดพาหุงมหากา แผ่เมตตาและอุทิศส่วนกุศลให้ดวงพระวิญญาณของพระมหากษัตริย์แห่งกรุงศรีอยุธยาทุกพระองค์ และขอท่านเหล่านั้นจงช่วยหาทางออกให้แก่เราด้วย จากนั้นเราก็หลับไป พระเถระหันไปพูดกับหลวงพ่อในป่าว่า น่าแปลกนะครับหลวงพ่อเป็นเรื่องที่บางคนอาจคิดว่างมงายไร้สาระ แต่ผมเชื่อว่าสิ่งที่ผมเห็นในฝันไม่ใช่เรื่องที่เกิดขึ้นโดยบังเอิญ อาจเป็นผลมาจากการแผ่เมตตาและอุทิศส่วนกุศล ท่านเห็นอะไรหรือขอรับ ท่านพระครูถาม พระเถระตอบว่า เราเห็นสมเด็จพระนเรศวรกับพระอาจารย์ของท่าน ที่เรารู้เพราะพระเถระรูปนั้นท่านพูดว่า อาตมาคืออาจารย์ของสมเด็จพระนเรศวรที่จะมาช่วยท่านแก้ปัญหา กรุงศรีอยุธยาเสียหายเกินกว่าจะปฏิสังขรณ์ได้ ทั้งพม่าก็รู้ลู่ทางที่จะเข้ามาโจมตี ขอท่านจงย้ายราชธานีไปอยู่ที่ธนบุรีและสถาปนาตัวท่านขึ้นเป็นกษัตริย์เถิด อาตมาขอถวายพระพร จากนั้นสมเด็จพระนเรศวรทรงมีพระราชดำรัสแก่เราว่า ขอต้อนรับกษัตริย์แห่งกรุงธนบุรีขอพระองค์จงทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาอันเป็นมรดกล้ำค่าของชาวสยาม แล้วภาพนั้นก็หายวับไป เราตื่นขึ้นมากลางดึกจิตสัมผัสกับความสงบเย็น ผิดกับคนที่ฝันร้ายซึ่งจะตื่นขึ้นมาพร้อมกับความหวาดกลัวและเหงื่อไหลโทรมกาย เรารู้สึกเหมือนกับว่ามิได้ฝันไป เพราะภาพนั้นยังฝังแน่นอยู่ในมโนนึกมาจนบัดนี้ พระเถระเจ้าเล่าด้วยใบหน้าเจือยิ้มเมื่อรำลึกถึงเหตุการณ์แต่ก่อนเก่า จากนั้นจึงเล่าต่อ พระราชดำรัสในสมเด็จพระนเรศวรทำให้เราตั้งปณิธานในบัดนั้นว่า จักทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาให้วัฒนาสถาวรสืบไป และนี่เองคือที่มาของปณิธานของเราที่ท่านกล่าวให้พระบัวเหียวฟังเมื่อสักครู่นี้ ท่านพระครูถือโอกาสถามพระบัวเหียวว่า บัวเหียวเธอยังจำพระราชปณิธานที่ฉันกล่าวให้เธอฟังเมื่อสักครู่นี้ได้ใช่ไหม พระบัวเหียวตอบซื่อๆว่า จำไม่ได้แล้วครับหลวงพ่อ ทำไมถึงจำไม่ได้ก็เมื่อสักครู่เธอยังสาธยายให้ฉันฟังไม่มีผิดเพี้ยนเลยสักคำ เวลาผ่านไปไม่ถึงชั่วโมงลืมเสียแล้ว การลืมไม่ใช่เรื่องแปลกนะครับหลวงพ่อการไม่ลืมถึงจะเป็นเรื่องแปลก พระบัวเฮียวอธิบาย แปลกอย่างไร แปลกไปจากคำสอนขององค์สมเด็จพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าน่ะสิครับ ก็พระองค์สอนว่า สัญญาอนิจจา สัญญาไม่เที่ยง สัญญาก็คือการจำได้หมายรู้ถ้าการจำเที่ยงเราก็จะไม่ลืมแต่เพราะเราลืมที่ลืมก็เพราะสัญญาไม่เที่ยงตามที่พระพุทธองค์ทรงสอน เพราะฉะนั้นจึงเป็นเรื่องปกติธรรมดาของเราที่จะต้องลืมการลืมก็คือการจำไม่ได้ถ้าเราจำได้เราก็ไม่ลืมและถ้าเราไม่ลืมก็แสดงว่าสัญญาอนิจจาไม่จริง การลืมจึงเป็นการพิสูจน์ว่าคำสอนของพระพุทธเจ้าเป็นความจริง หลวงพ่อพอจะเข้าใจใช่ไหมครับ เอาละเอาละฉันว่าฉันจะไม่เข้าใจก็เพราะการอธิบายแบบเยินเย้อยืดยาดของเธอนี่แหละ ไม่ต้องอธิบายต่อก็ได้ ฉันอยากฟังพระเถระเจ้าเล่าเรื่องการกู้ชาติมากกว่า ท่านพระครูพูดตัดบท